กิป
นี่เราได้คนละดอก
ปี้โอ้ใหญ่มาก
ของพี่ขาใหญ่แต่ของพี่หัวสวยกว่า
ใช่ใช่
หัวแน่นกว่า
พี่ปา
นี่
ใหญ่มากเลยเนาะโอ้โหสุดมากเย้
ในที่สุดเราก็เจอเห็ดผึ้งหวาน
ในที่สุดอู
มาเราต้องไปหาอีก
้ ดูทุกคน น้องมาแอบออกตรงนี้โอ้ยน่ารักมาก ถ้าไม่เจอดอกเมื่อกี้ไม่เห็นเลยนะนี่ ดู โอ้ สวย ดึง โอ้โห ยังกับตุ๊กตาล้มลุกอะดู น่ารักมากเลยอะ ดึงดึง โอ้โห งามจ้ะ งามเลยอะ โอ้โห เนี่ย น้อง นี่มันต้องมีอีกตรงนี้นะเนี่ยเอาจริง แต่เรามองไม่เห็นอะ โอ้ยน่ารัก โอ้โห มา ดอกแรกยังสวยดูค่ะ อุ้ยดอกนี้ก็สวย อืมฉ่ำมาก โอ้โห สวยมาก โอ้โห ดูค่ะ สวยสุดๆสวยสุดๆโอ้โหค่ะดึง ไม่สิขุดขุด โอ้โห โอ้ นี่เมื่อกี้ได้นี่ใช่ไหม พี่ยุงค่ะพี่ยุง โอ้โห นี่ค่ะ อีกดอก นี่ อุ้ยทุกคนสวยมากเลย เช็คความเช็คความตึง เช็คความแน่น อู้ ดีงามไปต่อ นี่ โอ้ยงามมาก โอ้ย โอ้ยกรีดอยู่คนเดียว กรีดอยู่คนเดียว ใหญ่มากทุกคนใหญ่สุดๆเลยอ่ะดึงค่ะ โอ้โห โอ้ยทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ล่ะเห็ดอะ ดูค่ะ อ่อนมากด้วยอ่ะอ่อนอ่อน เกือบบีไม่เดินมาตรงนี้เอออันนี้แน่นแน่น ทุกคนแล้วดูขาเขาเป็นแบบเนี้ย ขาเป็นแบบนี้หมดเลย ค่ะ อู้ดอกที่สอง เป็นล้าน นู่นนู่น นู่นนู่น ค่ะ โอ้โหขา อุ้ยงามมากเลย โอ้เห็ดมีแต่สวยๆอย่างนั้นเลยทุกคน perfect นู่นนู่น โอ้โห แต่ละดอกคุณภาพมาก โอ้โห โอ้โห โอ้สวย ดอกนี้งามมาก เปิดผอบ อู้
มันกำลังขึ้นก็มีนะที่ไม่เก็บอ่ะ
อ้าว โอ้ย อันนี้ใต้รากไม้เหรอมั้ง
ล่ะอุ้ยป่านี่ขาสวยมากดี
อืม โหแต่อันนี้ต้องขุดเลยอะ อืม โอ้โห อืม นี่อุ้ยขาทำไมเป็นอย่างนั้นนะโอ้โหดูขา <laughs> นี่ นี่จ้า นี่ จ้า นี่จ้า แต่คือมันเป็น ไม้อะแบบเนี้ย เนี่ยแล้วก็ขุดตาม ดูค่ะ นี่ นี่ ดอกนี้ อู้สวย ดูโอ้โห อันนี้คือ ใหญ่ มาก มาก โอ้โห เห็ดอะไรล่ะเนี่ย นี่เก็บอย่างต่อเนื่องดู นู่นข้างหน้า ไปต่อไปต่อ นี่ อืมยุง ปิด ไปต่อ นู่น โอ้โห สวยมากทุกคน นี่ไป ดู อืม บางทีเรานั่งอีกฝั่งหนึ่งแล้วเราไม่ได้เดินมาอีกฝั่งหนึ่งของต้นไม้อย่างเงี้ยทุกคนก็จะไม่ไม่เห็นเห็ดเนาะเออเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องรอบกองไฟ <laughs> ดู น่ารักมาก อู้ น่ารักด้วย นี่ เอาดอกนี้ก่อน โอ้โหน่ารัก โอ้โหขาใหญ่มาก
โอ้ขาใหญ่มาก อ้วนมาก
อ้วนเรา อ้วนมาก
จับจับอะไรช้า เอาไปเอาไปไปแยกแล้วพี่จะรีบไปหาของพี่ก่อน
อ้าวมามามา โอ้โหเปิดผ้าอบ โอ้ ยังสวยอ่ะ นี่ โอ้โห ยังสวย ยังสวย โอ้โห เปิดผอบ โอ้ดู ไม่สวยขนาดนี้ล่ะ ไม้ อู้ มันติดอะไรล่ะ รากไม้ ดู ติดรากไม้ โอ้โห ดูค่ะ สวยงามมากเลย นี่ ออกกันเป็นคู่เลย อืม โอ้โห ขา โอ้โห ข้างใน โอ้โห ดู เกือบ เกือบ มีเปล่า โอเค โอเค พี่ปาเรียก พี่ปาเรียก มีกระเห็ด เยอะมากเลยอ่ะ โอ้โห ปูดปูดอะทุกคน อย่าบอก <laughs> นี่ เทเดง ปูดปูดเราต้องตบ โอ้ย เดินใจจดใจจ่อไปเอาอีกดอกหนึ่ง ดูค่ะ แล้วดูดอกนี้ อู้ โอ้โห จะไม่โอ้โหได้ไง เปิดที เห็นขาแบบนี้ทุกคนดูขามันนะ มันเลื้อยออกมาเดี๋ยว นู่นนะคะ นี่ โอ้โห นอนออกมาเลยค่ะ นี่ สวยมากเลย นี่ อุ้ยเดี๋ยว อุ้ยลื่นซะด้วย นี่ อุ้ยงาม มันงามเกินไปอะดอกเนี้ย ดู โอ้โห ดูค่ะ อืม เปิดเข้า โอ้โห
ต้องพูดเสียงดังอย่างนี้
โอ้ งามมาก เห็ดโอ้ ทุกคนนี่ดอกเล็ก
ไหนของดี
นี่พี่ <laughs> โอ้ยแล้วก็บอกเห็ดตัวเอง โอ้ พี่ปาโคตรเห็ด โอ้พี่ปา ดูโคตรเห็ด ใหญ่มากเลย ใหญ่มาก
พี่เจอแล้วนู่น นู่นบี
หนึ่ง สอง ไอ้เสย ไอ้เสยอย่าปลาแตก งามเลิศ ดอกเห็ด โอ้โหสวยมากเลยทุกคนดู โอ้โห เห็ดเพิ่งจะออกจ้า นี่นี่เห็นดอกนี้ก่อนนี่ นี่ โอ้โหกี่ดอกแล้วเนี่ยดู ทุกคน หนึ่ง ลูกกระเปียก ลูกกระเปียก อืม อืม เราจะเอายังไงล่ะดอกเนี่ย ขอนไม้นะเนี่ย นี่ โอ้ พลังนิ้ว พลังนิ้วของเรา ดู สวยมาก โอ้โห เห็ดอะไรล่ะเนี่ย เดี๋ยว อันนี้ป่ะ ต้นไม้มัน อืม สอง อืม ดู โอ้โห ดอกนี้ดู โอ้โห งาม โอ้โห ใหญ่มาก ป่านี้ทากรอเห็ด เห็ดหัวส้ม ดอกเบลอเลย ดู นี่ สวยงาม โอ้นี่ดอกหนึ่ง แล้วก็ ใหญ่มาก ทุกคนดูเห็ดดอกนี้ โอ้โห เกือบหลุด เกือบหลุด โอ้โห โอ้โห อันนี้เป็นดอกที่ เพอร์เฟกที่สุดในวันนี้ งาม พี่บอล
ไม่รู้อะไรที่มันสุกๆใช่ไหม
ใช่ใช่จริงๆด้วยพี่ปอ ใช่ดู มันมองไม่เห็นไงตอนแรกอะ
ไอ้ตะมุตะมิเลยดี
ดู อุ้ยนี่ไงอีกสอง สาม สาม
เอ้าเนี่ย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 
นี่
เออมันกำลังโผล่นี้นี่เองนะเนี่ยอ่ะนะน่ะโอ้โหจกเอาจกเอาเลยเนาะ
นี่ นี่ เย่
เฮ้ยมันต้องมีอีกว่ะมันก็ต้องกำลังโผล่เนี่ยเลยป่าเนี่ย
ถูก แต่มันแห้งมากเลยเนาะ
อืม
แห้งแห้ง
ดีงามพระรามเก้าอุ้ยเดินอีกไหม
โอ้โห เปิดพระอบโอ้โห ดู ดูเห็ด ความงาม โอ้โห งามมาก เอ้า ไม่เห็นวะ งง อู้เห็ด โอ้ ดึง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  โอ้โห แล้วอ่อนด้วยนะทุกคน อ่อนมากเลยอ่ะ โอ้ สวยมาก ดึง ขา โอ้โห ดูค่ะ อ่อน อ่อนสุดๆ ผึ้งหวานหัวแดง